ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไม้เท้าจากวัสดุเหลือใช้นะครับ เดิมผมจะใช้ไม้เท้าอันนี้อยู่นะครับ เป็นชนิด3ขา แต่ว่าเวลาเดินเนี่ย เวลาใช้จะเตะไอ้ที่ขา3ขานี่เข้าอยู่เรื่อยเวลาเดินเนี่ย มันบางทีไม่ค่อยสะดวกนะครับ วันนี้เราก็จะมีวัสดุเหลือใช้ก็คือกระเป๋า เป็นกระเป๋าอย่างนี้นะครับ กระเป๋าเนี่ยที่มันซิปเสียแล้วอ่ะ ซิปมันเสียแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะมีไอ้ตัวชักเนี่ยฮะที่ติดอยู่เนี่ย เราก็จะแกะตัวเนี้ยเอามาทำถ้าซิปเสียแล้วแต่ตัวนี้ยังไม่เสียยังขึ้นลงได้สะดวก เราก็แกะออกมาก็จะได้สภาพนี้นะครับ เนี่ยสภาพนี้เราก็หดกลับได้ เราก็จะเอาชิ้นเนี้ยมาทำเป็นไม้เท้าขึ้นมานะครับ ก็โดยต้องหาวัสดุที่มาติดอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูครับ วัสดุที่ใช้ก็จะมีเป็นแผ่นพลาสติกขนาดนี้ฮะ ข้างล่างเราก็จะมีติดยางกันลื่นนะครับ ไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดเข้าไปกับไอ้แท่งไอ้เหล็กชักของกระเป๋าเดิมที่เราถอดออกมานะครับ ครับตอนนี้เราก็ติดพลาสติกที่มีแผ่นยางรองข้างล่างในการลื่นนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถใช้เป็นไม้เท้าได้นะครับ โดยสามารถยืดหดได้นะครับ เนี่ยตอนนี้เราก็จะยืดเราก็ปรับได้เราเดินความดันอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ดูก็คงไม่น่าเกลียดมากนะครับ แต่ว่าใช้งานดีแข็งแรงปรับขึ้นลงได้ พับเก็บ เวลาพับเก็บก็จะเหลือแค่สั้นแค่นี้ แต่เวลานั้นก็ยืดออกมาได้ยาว เหมือนกระเป๋านะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ช่วยพยุงตัวอะไรต่างๆได้ อันนี้เราก็อาจจะติดกระเป๋าใบเล็กๆสักใบหนึ่งบริเวณแถวนี้เพื่อจะได้เอาไว้ใส่มือถือเล็กๆ หรือใส่กับเงินนิดหน่อยที่ไว้ติดตัวเวลาเดินทางอะไรนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองติดให้ดูครับ ครับ ตอนนี้เราก็ติดกระเป๋าเข้าไปใบหนึ่งนะครับ เป็นกระเป๋าที่มีซิปไว้รูดเก็บของได้อะไรได้เงี้ยฮะ เนี่ยอย่าง เรามีของ หรือมีผ้าแมส ผ้ากระดาษแมสเอาไว้ก็ใส่งี้ใส่ตั้งใส่อะไรได้ สำหรับ เราเดินทางเลยนะครับก็ดี ก็จะดูดีครับเพราะว่า ซิป นี่ครับ ก็จะเป็นกระเป๋าสภาพนี้ เวลาเรา เดินทางหรือไปไหนมาไหนมันก็สะดวก ครับนี่เราก็ปรับให้พอดีกับความสูงของตัวเองครับว่าเดิน ใช้งานได้ดีครับ เพราะว่า มันช่วยพยุงไหมถ้าขาเดียวสามขานี่ผมลองดูแล้วมันมีปัญหาอยู่เรื่อยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ